ก็ขอสวัสดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาลง mod Minecraft 1.5.2 นะครับก่อนอื่นคุณต้อง ลง Minecraft Forge นะครับ ซึ่งได้จากเว็บนี้ นี่คือเว็บของเว็บเทียผมเพิ่งโหลด อันนี้ครับก็กดไปเลย รออยู่นะครับผมวันนี้ก็เขียนไปว่า Minecraft แล้วก็ FOGE ครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ผมมีเพื่อนอีกคนหนึ่ง มาเลยน้อง
อะไร <laughs> สวัสดีครับ
มาก็ครับก็ คุณผมก็โหลดมา ตรงไอ้นี่นะ การคุยด้วย
เออดูอยู่ดูอยู่
ก็คุณก็จะโหลดนะครับ ก็ โหลดยูซีตรงนี้แล้วก็นี้เลยนะครับแล้วก็คุณ ก็จะทำการดาวน์โหลด รอครับ
เนี่ย
เดิม
ขอแสดงความยินดี คุณได้รับคัดเลือกให้รับรางวัลโปรโมชั่นพิเศษของเรา
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
แสดงความยินดีอะไรไม่อยากได้อะไรแล้ว
ไม่ต้องได้ก็ได้เนาะ
ก็ Minecraft Forge ก็จะได้นะครับผมจะไม่ทำการลงอีก แล้วไอ้ตัว ตรงนี้ครับถ้าของทุกคนหลายๆท่านนักเป็นนะครับก็จะเป็นแบบ ที่หน้าจอดำ error ค้างอะไร ถ้าเป็นของพวกนั้นก็มีตัวแก้ครับ
อันนั้นเตือนไหนอะ <laughs>
ก็ อันนี้ ครับก็คุณก็ไปดูนะครับ ว่า MINECRAFT เมื่อกี้ผมกดไปแล้วเราลบไปทำไมไม่รู้นะครับ error
เออเหรอ
นะครับ ก็นี่ไงวิธี เดี๋ยว
เออ เออ เออ
วิธีแก้
วินาทีไม่เกี่ยว
วิธีแก้ Minecraft Forge Error Minecraft Forge 1.2 Error แล้วแก้ mod Forge Error นะครับ ก็จากคุณ VVV America SN นะครับ ก็มันก็จะมีบอกอยู่ ครับก็สองอันเนี้ยครับ ผมโหลดกดข้างบนนะ ก็ขอบคุณคนคนนี้ที่บอกผมมานะ ก็มา จบเรื่อง Minecraft แล้วใช่ไหมครับ คุณก็รู้ได้ยังแพทรู้ยังอยากลงมอดนักไม่ใช่หรอลงอย่างนี้เลย
รู้ละรู้ละ
แล้วคุณก็ กด ตรงนี้ก็ดูคลิปของคนอื่นก็ได้นะ มีอยู่บ้านมา
เด้อ
ไม่เกี่ยว ก็ ครับ ก็เพื่อนผมให้ผมถ่ายรู้ไหมครับเพราะอะไรรู้ไหมครับคุณแพท
เออ ก็ดีเหมือนกันนะ
รู้ไหมถึงต้องถ่ายครับ
แล้วถ่ายก็ถ่ายดิ
เอาก็เพื่อนขอร้องอ่ะ ไม่ถ่ายได้ไงอ่ะ ก็ เว็บที่ผมจะแนะนำก็คือเว็บกายดา แพทเว็บอะไรนะ
สกายแดช
นั่นแหละ ใครได้แต่อะไรก็ได้แล้ว ก็ผมก็โหลด mod ที่นี่อยู่ประจำมาคุณแพท เปิดหน้าจอของคุณแพทมาเลยว่าจะเอา mod ไหน
แป๊บนึงนะ แล้วทำไมต้องเป็นผมด้วย
ก็ต้องเป็นคุณอ่ะ
เอ๊ะ
ผม mod ที่ลงไปแล้วก็มี mod ประวัติ mod เยอะนะครับก็หนุกดี ลงไปงั้นอ่ะ ตอนแรกอยากได้เนี่ยครับ mod เดียวที่ผมอยากได้ก็ mod ที่มันหนุก ก็ถ้าใครแนะนำก็บอกผมด้วยนะครับ แพทเลิกยัง
ฮะ
เลิกได้ยัง
เออ
หลับแล้ว
ทำไมคลิปนี้มันดูเหมือนไม่มีธรรมชาติเลย
ไม่ใช่ไงเจอครับแต่เราจะบอกให้ในกรม อากาศหนาวก็ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับก็แพทเลิกได้ยัง
เออ
อ้าวทำไม
เออ
เฮ้ยไม่ไกลเป็นแบบเนี้ย อ้าวทำไมเป็นหน้าจอแพทเฉยเลย
เอาให้หมดเร็ว แล้วก็คุณบอกให้ ผมแชร์นี่
เอามอสไหนล่ะทำไมครับก่อนไม่ใช่หรอ
กูนี่สิ เราเจอมดในตำนาน
มอส จะพูดดิ
มาริตาโพนี่มาริตาโพนี่กูกับ
ยังไม่ได้กินข้าวเลยต้องเดี๋ยวเล่นเสร็จค่อยไปกินละ
Weeping Angel
เดี๋ยวทำเลียนแบบผมนะครับ
มันจะไม่ได้ดีต่อสุขภาพ
เฮ้ยเจอแล้วเอามอนไดโนเสาร์ใช่ไหมแพท
อันเนี้ย
ยังไงแพทก็เล่นไม่ได้อยู่ดี
เออ
หน้าไหนแพทค้างไว้ก่อน เฮ้ยแพทกลับไปก่อน
กับ หน้า11อยู่ข้างล่างสุดเลย แต่อันนี้มันคืออะไร อยากรู้ว่านี้มันคืออะไร
แปด ผมก็เจอ mod ไดโนเสาร์แล้วนะครับ ก็ เอาไปทำเพื่ออะไรไม่รู้นะครับเพราะเขาไม่ได้ลง ก็ เหมือนเดิมครับจะโหลดที่ขึ้นเยอะก็โหลดไป รอครับรออย่างเดียว
เออ
กี่นาทีเนี่ย
ผมคิดว่า
6 นาที
ผมอยากได้ mod อันนี้ด้วย
อันไหนครับ
เห็นปะมันสามารถมอง enchant ได้เลย
อันไหนครับ คุณนะครับ
เห็นว่า
mod ดีน้ำใน item เหรอครับ
อ้าว ไม่ต้อง enchant view mod อันเนี้ย
คือยังไงไม่เข้าใจ
ฮะ
คือยังไงไม่เข้าใจครับแพท
คือแบบมันอยู่หน้า11ไงข้างล่างอ่ะ mod ไดโนเสาร์อ่ะมันจะมี mod อยู่ mod หนึ่งอันเนี้ย
คือ mod นั้นมันดียังไงอยากรู้
แล้วก็คือแบบ
mod มันดียังไง
สมมุติเรา enchant อยู่ไงเราไม่รู้ใช่ไหมแล้วว่า มันจะสุ่มมาเป็นอะไรแล้ว เห็นไหมมันจะบอกได้เลยว่า อันไหน enchant เป็นยังไงอันไหนเป็น enchant เป็นยังไง
ไม่อยู่ครับแพทของพี่ไม่อยู่ครับ ของพี่ไม่อยู่
อ่า อันนี้ใช่ไหม ต้องโหลด zip ละ zip พูดแล้วเสียวเลย
อ้าวแพท
Again
ลงยังอ่ะ นะครับก่อนไม่ได้ลงมันไม่มาให้นะ เฮ้ยเรือมาแฟลชไดรฟ์มาจากหมูน้อยโอ้เวรกรรม นอกเรื่องเลยครับ
โอ้น้อย
ไม่มา จะคุยไหมล่ะจะโทรให้ แป๊บนึงแนะนำตัวใครโทรมา
ดูได้ดูได้ ไม่รู้หรอกผมไม่
ไม่เกี่ยวกับเรานะครับมันไม่เกี่ยวกับเราครับ โอเคมันก็น่าจะลงเสร็จแล้วประมาณแล้วโอ้ย อ้าวโหลดใหม่ครับถ้าเป็นแบบนี้ต้องโหลดใหม่รอบนะ บอกแล้วนะ แพ้บอกมาเร็วๆเลยนะมันอยู่ตรงไหนกันได้ไม่ใช่หรอ
นะครับฟอร์ด เดี๋ยว
เดี๋ยวพี่ดูให้ เขียนไหมครับฟอร์ดไปเลย เขียนไหมครับฟอร์ดธรรมดาก็ได้ 1.5.2
เฮ้ยลืมเลย
แล้วเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา
อันเนี้ยเหรอ
ก็จะมีการสอน ลงมาอีกลงมาอีก ลงมาอีก เฮ้ยขึ้นขึ้น เว็บเนี้ยไออันเอ้ยไม่ใช่ ขึ้นบนนี้ขึ้นบน
อ่าเดี๋ยว
เอาลบดาวน์โหลดออกเอาดาวน์โหลด
แป๊บนะฮะ ผมรู้จักสึกจะเฟลอยู่
โอเคตรงนี้แหละครับ ก็ตรงนี้เลยตรงนี้เลยอันข้างล่างของพิเศษแล้วก็อีกอันหนึ่ง
นี่เนี่ยเหรอ อันนี้ อันเนี้ยเหรอ
ไม่ใช่อีกอันหนึ่ง ขึ้นบนขึ้นขึ้นที่มันเขียนว่าไหมครับ
อันเนี้ย
ฟอร์ด 7.8.0ก็ตรงนี้ก็จะสอนผมแล้วเอ้ยกดไอ้ตรงที่ฟอร์ดข้างบนดิ
อันเนี้ยเหรอ
ล่างข้างล่างข้างล่างเลย ก็ที่มันเขียนว่าไอ้ตรงมีสีส้มมา ขึ้นอีก ที่กดเข้าธรรมดา
ฮะ
ที่
คือ
กดเข้าเว็บธรรมดา
งงเนี่ยอันเนี้ยเหรอ
เอา ไม่ใช่บน ไอ้ที่มันอยู่ข้างบนคำแปลหน้านี้
คำแปลอันเนี้ยเหรอ
อีกช่องเดียวอีกนิดเดียว
อันเนี้ยเหรอ
โอ้ยไม่ใช่ ไอ้ตรงที่อยู่ใต้คลิปเลยอ่ะ
ใต้คลิป
ที่คลิปเสร็จปุ๊บแล้วก็อยู่ข้างใต้เลย
อ้าวงั้นไปก็อ้าว
ก็กดเข้าเว็บไปดิเว็บที่
กดเข้าเว็บเข้าเว็บ คือเข้าใจปะแพทเป็นคนเข้าใจยากอ่ะ
เอา ก็กดไอ้ยูเชอรี่ตรงอันกลางอ่ะ
อันเนี้ย
ก็กดนั่นแหละ ก็นี่ครับก็ ถ้า ใครยังใช้ไม่ได้นะครับก็ดูเลยก็ได้
เข้าสู่ช่วงสอนควายให้เป็นคนไม่ใช่ละ
สอนคนให้เป็นควายไม่ใช่นะครับ
อ้าว
หลอกเล่นหลอกเล่นหลอกเล่น
สอนคนให้เป็นควายก็โง่เลยฮะ
อ่ะรอเขาทำไปนะครับลงเสร็จแล้ว กดเข้าไปเลยแพท มันเด้งมันที่หน้าจอพี่อ่ะ
แบบ
โอ้ยนึกว่าหน้าจอพี่
กำลังสแกนควาย
กดเข้าไปเลย
กำลังสแกนควาย เอาละ หนูน้อยเร็ว หนู หนูวิ่งหน่อยเร็วเร่งหน่อยเร็ว เอวิ่งเลยเอวิ่ง
แพทกลับไปก่อนแพทกลับไปโหลดไอ้ตรงที่พี่บอกอ่ะ กลับไปเว็บอื่น
ขอเปิดอันนี้ก่อนแล้วไงต่ออ่ะ
เอาไอ้ตรงข้างหน้าเนี่ยลงมา
ฮะ
เอาเก็บลงไปก่อนไอ้เจ้าเนี่ย ไอ้ข้างหน้าเนี่ยเอาเก็บลงไปก่อน แล้วก็กดเว็บเนี่ยกดกลับเข้าไป
กดนี้ แล้ว
แล้วก็เขียนตรงหน้า Minecraft อ่ะ เขียนว่าวิธีแก้ หน้า Minecraft แพทหน้า Minecraft หน้า M อ่ะ
อ๋อ วิ ตีวิตี วิธีตี เออแก
วิธีแก้
้ อันเนี้ย
Minecraft for 1.5.2 Error อันสุดท้ายอ่ะตรง 1.5.2 ตรงหลัง2อ่ะ
อืม
ขึ้นไปขึ้น
ขึ้น
ขึ้นอีก
อืมอันเนี้ยเหรอ
ขึ้นอีก
มันหมดแล้ว
ไอ้ตรงที่ search อ่ะ 1.5.2 อ่ะ
อืม
ไม่ใช่อีกอันหนึ่งที่แพทกด
อันนี้
search อ่ะ 1.5.2 เสร็จปุ๊บก็กด
อันนี้ใช่ป่ะ
อีกอันหนึ่งขึ้นไปข้างบนบนสุดเลย
บนสุดไหนวะ
ไอ้ตรงที่กด search นั่นแหละ กดเขียนนะที่กดเขียนนะ
ทำไม
แล้วก็เว้นวรรคควัก แล้วก็กด E
เออ fail
R
เออ error
ไอแก้ mod Minecraft Forge Error YouTube
เนี่ย
อันนั้นแหละ ก็คนก็จะไม่เข้าใจ คนนี้ก็ไม่ใจอยู่แล้ว ปิดไปเถอะ ลงมา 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 กดไอ้ข้างบนนั่นแหละ
เนี่ย MediaFire แล้วก็กด
ตอนนี้คุณถ้าจะรอโหลดก็โหลดกดโหลดไปเลย
ปิดอันนี้เลย เดี๋ยว อันนี้คงไม่ต้องการแล้ว แต่เดี๋ยวว่าต้องการลง mod Too Many Item อีก
ปิดลงไป เฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวรอมันโหลดเสร็จอะหลังจากนั้นแพทก็ กดลงไปก่อน เอาเว็บเนี่ยลงไปก่อน
เรา
เอาเร็วๆ
ต่อต่อต่อ
เอาทั้งเว็บเนี่ยลงไปเลย
อืม
ทั้งเว็บเนี่ยเอาลงไป ต่อไป ก็เข้า กดนี่
อันเนี้ยเหรอ
กดเข้าแอป Data
AppData
เข้าบ่อยไม่ใช่เหรอ พี่เนี่ยเข้าบ่อย
อ่า แพทไม่เข้าบ่อย เพราะทุกทีแพทมาเข้าไหมครับ กดสตาร์แล้วกด My Decent Comment มันก็มีไหมครับ เอาละแล้วไง
มาเรามา Minecraft อยู่ไหนอะ
ดอท Minecraft เหรอ
mod Minecraft
แล้ว
แล้วก็กดที่ bin
บิน บินอยู่ไหนวะ
นี่ไงไอ้ตรงก่อนที่ S S และนั่นแหละ
มาดิ
แล้วก็กด Minecraft อ่ะ
อันเนี้ย
กด Open Win Open Win
Open Win อันไหนคือ Open Win
กดคลิกขวาตรงที่ Minecraft เนี่ย แล้วก็ Open Win Open with
วิทยาศาสตร์เลยคราวนี้โอ้โห Open with อันนี้เปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ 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 ที่มันอยู่นั่นแหละ แล้วก็ WinRAR Archiver
โอ้
กดเปิดขึ้นมา เฮ้ย ลบตรงนี้ออกแพทไอที่มีอิงอะไรนั่นอะ
อันเนี้ยเหรอ
MEA E META
อันเนี้ย
อันนั้นแหละ ลบทิ้งไปเลย
อยู่ไหนเนี่ย ซี เลย
delete file D
delete ไฟล์ไหนเนี่ยฮะ D นี่ไง กด แหม่
เสร็จปุ๊บ แพทก็เปิดไอ้ Minecraft Forge ขึ้นมา ก็ถ้าเป็นคนอื่นสงสัยอาจทำไม่คล่องกว่านะครับ
เอ้ย
แล้วก็นั่นนะครับ เป็นแบบนั้นแหละ Copy มาให้หมดเลยแพท
โอ้ย
มันมีข้างบนอีก กด set as ไป set as
ฮะ ยังไงเนี่ยฮะ
set as ข้างบนสุดอะ
Save มีที่ไหนใน Save as
กดไอ้ตรง CPW อะ
CPU แป๊บนะ
บนสุดเลยอะ กอดบนสุดอะ
แล้วไง อยู่ตรงไหนอ่ะ
แล้วผมก็จะไปสอน เดี๋ยวพี่ค่อยมาสอน ขอให้จบคลิปก่อน ก็นะครับ ก็นี่มาแล้ว กด install แบบนี้จะใช้ได้นะครับ ก็ถ้าคุณไม่แน่ใจก็ไปเช็ค mod
อ้าว
ต่อมาแล้วนี่ไงครับ ก็ปิดไปเลยครับ ปิด
ปิด
แล้วก็ไปเช็ค mod ของคุณได้ตามสะดวก นะครับ
ปิดหมดเลยใช่ไหมฮะ
ขอ แป๊บนึงนะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
ปิดละ
แล้วก็ขอ skip subscribe ด้วยแพทสวัสดีผู้ชม
สวัสดีครับ
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ